สวัสดีค่ะ สาวอุบลคนตะการรายงานโตกับพี่กับน้องจ้าพี่น้องจ้า คุณพ่อคุณแม่จ้ามื้อนี้มีราคาถูกๆมาฝากมาตอนคือเก่าคือเดิมจ้าลูกงัวชุดนี้ห้าโตเด้อชุดนี้ห้าโตสีแดงๆที่เห็นอยู่นี่นะคะ เป็นลูกผสมบราห์มันนะคะ ลูกผสมบราห์มันอายุสามเดือนสี่เดือนค่ะค่ะประมาณนี้ล่ะ สีแดงๆนี่เป็นตัวผู้เด้อจ้างัวชุดนี้ห้าโตเป็นตัวแม่สองโตตัวผู้สามโตค่ะ สีแดงๆนี่คือตัวผู้ค่ะ ตัวผู้อีกตัวหนึงเป็นชาโลเล่ค่ะ หันดากมาว่าหันน่ะเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นงูอ่าตัวนี้ก็ชาโลเล่ค่ะ ลูกผสมชาโลเล่นะคะ เป็นงัวไทยผสมชาโลเล่เด้อแม่เด้อ ราคาเฉลี่ยต่อโตโตละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ราคานี้เป็นราคาเฉลี่ยต่อโตเด้อค่ะ แต่ว่าคันซื้อแยกนะคะ ซื้อแยกก็ขายคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าว่าแต่อยู่บ่ไกลซื้อแยกขายคือเก่าค่ะ ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่า พี พี เอฟ ซี สนอกสนใจนะคะ ศูนย์แปดสาม สองหกเก้า ศูนย์หนึ่งหกเก้า ศูนย์แปดสาม สองหกเก้า ศูนย์หนึ่งหกเก้า จ้า ความสูงของน้องอยู่ประมาณเก้าสิบห้าเซนนะคะ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าเซนนะคะ แต่ละตัวความสูงบ่ซ้ำกัน อันนี้สาวอุบลกะ กะเอาให้กะเด้อค่ะ กะเอานะนะคะบ่ได้วัดนะคะ ขายจริงส่งจริง เก็บเงินปลายทางเด้อจ้าบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลสาวอุบลส่งให้คือเก่าคือเดิมค่ะ เพิ่มเติมนะคะ มีเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะค่าขนส่งกิโลละแปดบาทค่าขนส่งกิโลละแปดบาท แต่ว่างัวชุดนี้ห้าโตวนะคะส่งฟรีระยะทางหนึ่งร้อยกิโลเมตรส่งให้ฟรีระยะทางหนึ่งร้อยกิโลเมตรค่ะ สาวอุบลอยู่บ้านดอนงัวตำบลไร่ทุ่งอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้า หรือว่าอยู่บ่ไกลบ่ไกลอยากแวะมาเบิงอยากแวะมาชมจั่งซี้ยินดีเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะบ่ว่าสิมาซื้อหรือว่ามาเล่นนำสาวอุบลกะต้อนรับเบิดค่ะ ขอแค่โทรมาสักก่อนเด้อว่าสาวอุบลอยู่บ้านบ่จั่งซี้แหมค่ะ ศูนย์แปดสาม สองหกเก้า ศูนย์หนึ่งหกเก้า ศูนย์แปดสาม สองหกเก้า ศูนย์หนึ่งหกเก้า ตัวนี้ราคาเฉลี่ยต่อตัวหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ตัวละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเด้อค่ะ สนอกสนใจ ศูนย์แปดสาม สองหกเก้า ศูนย์หนึ่งหกเก้า ศูนย์แปดสาม สองหกเก้า ศูนย์หนึ่งหกเก้า เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ เมมเบอร์ไว้นะคะ บันทึกเบอร์ไว้ไลน์ก็สิขึ้นสามารถทักไลน์แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้สาวอุบลได้เลยจ้า คันโทรมาสั่งจองตอนเช้าสาวอุบลพร้อมส่งมื้อนี้เลยเด้อค่ะ คุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋าบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลส่งคือเก่าคือเดิมค่ะกลับไปสองคนเอื้อยน้องคือเก่านี่ล่ะจ้า มื้อนี้สาวอุบลขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า